ล่าสุดมีรัฐมนตรีท่านหนึ่งชื่อย่ออิทธิพลหนีหมายจับไปต่างประเทศได้กลับมาประกันตัวนะคะด้วยวงเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาททั้งๆที่มีพฤติกรรมหลบหนีนะคะแต่ศาลให้ประกันตัวขณะที่ผู้ต้องขังอย่างทนายอานนท์วารุณีค่ะทั้งๆที่ไปรายงานตัวตามนัดตลอดเวลากลับไม่ได้รับการประกันตัวโดยให้เหตุผลว่ากลัวที่จะหลบหนีครอบครัวเขาอยู่ที่นี่ชีวิตเขาอยู่ที่นี่เขาต่อสู้เพื่ออยากเห็นประเทศนี้ที่มันดีกว่าเดิมสิ่งที่เกิดขึ้นดิฉันไม่ได้ขออะไรไปเกินเลยกว่าให้ประเทศนี้ทำตามกฎหมายทำตามรัฐธรรมนูญประเทศนี้ไม่ควรจะมีนักโทษที่ถูกกักขังทางความคิดอีกต่อไปค่ะ วันนี้ดิฉันมีเรื่องปรึกษาหารือท่านประธานเรื่องเดียวคือเรื่องการคืนสิทธิในการประกันตัวให้ผู้ต้องขังทางการเมืองดิฉันขออ้างอิงรัฐธรรมนูญนะคะมาตรา ยี่สิบเก้า เขียนไว้ชัดเจนว่าในคดีอาญาให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิดและก่อนมีคำพิพากษาอันถึงที่สุดจะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนเป็นผู้กระทำความผิดมิได้การควบคุมตัวหรือคุมขังผู้ต้องหาหรือจำเลยกระทำได้เพียงจำเป็นเพื่อป้องกันมิให้หลบหนีในตอนนี้เรามีนักโทษทางการเมืองที่อยู่ในเรือนจำร่วมสิบคนที่คดียังไม่สิ้นสุดค่ะ เมื่อสองวันก่อนดิฉันมีโอกาสได้เข้าไปเป็นสักขีพยานในคดีการพิจารณาหนึ่งหนึ่งสองของทนายอานนท์ที่เป็นทั้งทนายและจำเลยในคดีนี้สิ่งที่เป็นภาพบาดตาบาดใจดิฉันคือมีกุญแจข้อเท้าล็อกเขาที่ขาสองข้างนี่คือคนที่อยู่ในกระบวนการพิจารณาคดีหรือคะทำไมรัฐธรรมนูญถึงไม่ปฏิบัติกับเขาตามรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้ดิฉันไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าการเห็นกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยที่ประชาชนสามารถมีศักดิ์ศรีเสมอหน้าเท่าเทียมกันได้ต่อหน้ากฎหมายแต่แค่นี้มันดูจะยากเย็นเหลือเกินค่ะ ดิฉัน ขอยกตัวอย่างกรณีนะคะล่าสุดมีรัฐมนตรีท่านหนึ่งชื่อย่ออิทธิพลนะคะหนีหมายจับไปต่างประเทศ ได้กลับมา ประกันตัวนะคะด้วยวงเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาททั้งๆที่มีพฤติกรรมหลบหนีนะคะแต่ศาลให้ประกันตัวขณะที่ผู้ต้องขังอย่างทนายอานนท์วารุณีค่ะทั้งๆที่ไปรายงานตัวตามนัดตลอดเวลากลับไม่ได้รับการประกันตัวโดยให้เหตุผลว่ากลัวที่จะหลบหนีครอบครัวเขาอยู่ที่นี่ชีวิตเขาอยู่ที่นี่เขาต่อสู้เพื่ออยากเห็นประเทศนี้ที่มันดีกว่าเดิมนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นดิฉันไม่ได้ขออะไรไปเกินเลยกว่าให้ประเทศนี้ทำตามกฎหมายทำตามรัฐธรรมนูญไม่ได้ขอให้นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแทรกแซงการทำงานของผู้พิพากษานะคะแต่อยากจะขอให้รัฐบาลชุดนี้กวดขันนโยบายในการทำงานประเทศนี้ไม่ควรจะมีนักโทษที่ถูกกักขังทางความคิดอีกต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ